สวัสดีค่ะ กระบอกฉีดยามาแล้วนะคะ คราวนี้มาเป็นขนาดหนึ่งลิตรนะคะ รอบสามแล้วนะคะ ใครที่สั่งจองไว้หรือใครอยากได้นะคะ อ่ามาซื้อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบสูบลมเหมือนเดิมนะแบบนี้นะคะ สูบลมเข้าไปแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ค้างไว้เลยกดค้างไว้ได้เลย อย่างนี้นะคะ หัวเป็นทองเหลืองนะคะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็มีแอลกอฮอล์แบบน้ำแล้วด้วยนะคะ แอลกอฮอล์เข้มข้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยบริษัทออร์แกนิกคอสเม่นะคะ มีใบอนุญาตผลิต certificate เรียบร้อยนะคะ มั่นใจได้ว่าเอาของดีมาจำหน่ายแน่นอนนะคะ ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ตัวแอลกอฮอล์กับกระบอกฉีดซื้อคู่กันราคาเพียง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักกันได้นะคะ ทักกันเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ